ครั้งที่7เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นรางวัลแรกๆที่ได้รับเลย แล้วก็เป็นรางวัลที่เกี่ยวกับผลงานเพลงล่าสุดด้วยค่ะ เพลงบักหลาค่ะที่เป็นไวรัลในตอนนี้
และจะบอกว่าติดชาร์ตหลายต่อหลายขึ้นด้วยนะครับ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ช่องที่ผมทำก็ติดชาร์ตอยู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้กระแสเพลงคือฮิตทั้งในโซเชียลและติดชาร์ตด้วยเนี่ยฮะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็กะว่าทำเล่นๆเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้จะทำ MV อะไรเลย แต่ทีเนี้ยพอเป็นไวรัลใน TikTok ค่ะ คนเล่นเยอะอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องทำ MV แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การตอบรับกับการกลับมาของธัญญาในครั้งนี้ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำผลงานเพลงเลยน่าจะ2ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อใช่
ใช่ ก็คือมีน้องแล้วก็เพิ่งกลับมา พอกลับมาปุ๊บทำปุ๊บก็ทุกคนให้การต้อนรับ เราก็เลยรู้สึกว่าดีใจอบอุ่นมากๆค่ะ
อ่ะถามฝ่ายชายกันบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับ